สวัสดีค่ะ มาพบกับครูเนนะคะ นนทิยาปาสาเน ในช่องเรื่องน่ารู้กับครูเนค่ะ วันนี้ครูเนไม่ได้มาสอนภาษาไทย อ้าว แล้วจะมาทำอะไร วันนี้นะคะ ครูจะมา เล่านะคะ ครูจะทำเป็นเหมือนว่าครูอยากเล่าแล้วก็ใส่ตอนไปนะคะ อย่างในวันนี้ครูจะให้หัวข้อว่าครูอยากเล่าตอน อยู่บ้านก็ทำบุญได้ หลายคนนะคะ เคยคือครูเนเนี่ยเคยได้ยินว่า ชอบบ่นว่า เนี่ยไม่ได้ไปทำบุญเลย ไม่ได้ไปวัดเลย ไม่ได้ ใส่บาตรเลยอะไรอย่างเงี้ย คือหลายคนเนี่ยมักชอบคิดว่าบุญคือการไปวัดเพียงอย่างเดียว หรือว่าใส่บาตรให้พระเพียงอย่างเดียว จริงๆนะคะ การทำบุญเนี่ยมีได้หลายวิธีเลยค่ะ พูดไปก็คือมี 10 วิธีนะคะ ที่เราจะสามารถทำบุญได้นะคะ เรามาดูอันแรกเลยก็คือการให้ทานอย่างที่บอกถ้าเราไปทำบุญที่วัดนะคะ เราใส่บาตรอย่างเงี้ยหรือว่าเราไป ใส่บาตรในตอนเช้ามีพระมาบิณฑบาตก็คือเป็นการให้ทานเป็นการทำบุญอย่างหนึ่ง แต่ทานเนี่ยเราแบ่งเป็น ย่อยออกไปอีกนะคะ การให้แบบนี้เราเรียกว่าวัตถุทาน ซึ่งเราสามารถให้ทั้งพระสงฆ์หรือว่าให้กับผู้คนทั่วไปเพื่อนเราพี่น้องเราญาติเราหลานเราอะไรก็ว่าไปครูบาอาจารย์นักเรียน คือเนี่ยการให้แบบนี้เราเรียกว่าการให้ทานก็คือเป็นวัตถุทานนะคะ อย่างต่อมาก็คือวิทยาทานก็คือให้ความรู้เป็นทานนะ อย่างครูเนเนี่ยอยู่บ้านช่วงนี้ก็นักเรียนก็ปิดเทอมแล้วก็เป็นช่วงที่โควิดด้วย ก็เลยไม่ค่อยได้ไป ทำบุญที่วัด หรือว่าไปทำสังฆทานที่วัดหรือใส่บาตรตอนเช้า ครูก็ โดยปกติอาชีพครูเนี่ยก็จะคือให้อยู่แล้วคือให้ในเรื่องของความรู้ทุกวัน แต่ปิดเทอมแบบนี้ครูก็ นัดนักเรียนเนี่ยมาติวเพิ่มเติมบ้างในส่วนของนักเรียนที่แข่งขัน หรือว่านักเรียนที่สนใจอยากเรียนรู้นะคะ ก็มาติวเพิ่มกับครูเนก็เป็นการให้อีกอย่างหนึ่ง แล้วก็ การทำ YouTube นะคะ แบ่งปันความรู้ก็เป็นการให้ความรู้ของครูก็คือเป็นวิทยาทานก็คือแบ่งปันความรู้ให้ผู้อื่นได้เรียนรู้ได้ทราบกัน อันนี้ก็เป็นการทำบุญอีกวิธีหนึ่งนะคะ แล้วก็อย่างต่อมาก็คือ อภัยทานก็คือการให้อภัยเป็นทาน ก็ถ้าอย่างมีคนทำให้เราโกรธเราโมโห ถ้าเราสามารถทำใจให้อภัยได้ ก็เป็นบุญกับตัวเราถึงแม้ว่าเขาไม่ได้ สนใจไม่ได้ยกโทษให้เราแต่ใจเราเนี่ยหลุดจากความที่เราไม่โกรธเขาแล้ว เราก็มีความสบายใจนี่ก็คือให้อภัยเป็นทานนะคะ คืออภัยทาน อันนี้คือ บุญนะคะในเรื่องของทานอันดับแรกนะคะ อันที่2คือการรักษาศีลนะคะ อย่างมนุษย์ปุถุชนทั่วไป ชาวบ้านทั่วไปก็คือศีลที่จะต้องรักษาก็คือศีล5นะคะ อันได้แก่ไม่ฆ่าสัตว์นะคะ ไม่ลักขโมย ไม่ประพฤติผิดในกามก็คือไม่ไปแย่งคู่ใครต่อใครก็ว่ากันไปนะคะ แล้วก็ไม่พูดโกหก ในข้อ4เนี่ยค่ะไม่พูดโกหกเนี่ยเราจะรวมไปถึงการไม่พูดคำหยาบ การไม่นินทาเสียดสี ไม่พูดเพ้อเจ้อด้วยนะคะ อันนี้คือเขารวมถึงคำพูดในข้อ4ตรงนี้ด้วย อันที่5ก็คือไม่ดื่มสุรานะคะ ก็คือไม่ดื่มเหล้าเมายา อันนี้ก็คือการไม่ ข้อ5นะคะที่เราให้เรางดจากให้เรารักษาไว้ก็คืองดทำทั้ง5อย่างนี้นะคะ ก็คือบุคคลทั่วไปชาวบ้านทั่วไปนั่นเองนะคะ ทีนี้อย่างที่3ก็คือภาวนาคือการทำสมาธิต่างๆนะคะ4ก็คือ การอ่อนน้อมถ่อมตนก็เป็นบุญเป็นการทำบุญอย่างหนึ่งเหมือนกันนะคะ แล้วก็ อันที่5ก็คือ ถ้าเราไปบอกบุญคนอื่นก็ถือว่าเราก็เป็นการทำบุญทำความดีอีกอย่างหนึ่งเหมือนกันนะคะ อันต่อมาก็คือการร่วมอนุโมทนาบุญก็หมายความว่าเราร่วมยินดีในบุญของผู้อื่น ถ้าอย่างมีคนบอกว่า วันนี้ไปช่วยเพื่อนในเรื่อง ไปพาคุณยายข้ามถนนอะไรอย่างเงี้ยเราก็ร่วมยินดีร่วมในบุญของเขาก็เป็นการอนุโมทนาก็คือเราก็จะพลอยยินดีมีความสุขเราก็จะได้รับ ความดีได้รับบุญในส่วนนั้นด้วยเหมือนเราได้ทำร่วมกับคนคนนั้นนะคะ แล้วก็อย่างต่อมาอันที่7ก็คือ เป็นการฟังธรรมนะคะ การฟังธรรมก็เป็นการทำบุญทำความดีอีกอย่างหนึ่งเหมือนกัน นะ ต่อมาก็คือเป็นการให้ ธรรมะเป็นทานให้สอนเรื่องธรรมะต่างๆให้ผู้อื่นได้ทราบนะคะ ก็คือ เนี่ยจริงๆเนี่ยมี10นะคะเขาเรียกว่าบุญกิริยาวัตถุ10แต่ครูเนก็มาบอกให้คร่าวๆ8ข้อ ถ้าใครสนใจอยากทราบเพิ่มเติมหรือว่าอยากรู้เพิ่มเติม ก็สามารถถามครูได้หรือว่าไปหาข้อมูลเพิ่มเติมได้นะคะ ก็อย่าเพิ่งทดท้อใจว่าทำไมเราไม่มีโอกาสได้ทำบุญ บุญเราสามารถทำได้ทุกที่ทุกเวลา อย่าดูถูกแม้บุญเล็กๆน้อยๆนะคะ การทำความดีเล็กๆน้อยๆก็ถือว่าเป็นการทำบุญเหมือนกันค่ะสำหรับวันนี้ ครูเนไปก่อนนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยค่ะ ขอบคุณ สวัสดีค่ะ